อายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอีเองปรากฏนอกจากจะมีการโพสต์ในโซเชียลมีเดียแล้วนะครับบอกว่าการต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้นล่าสุดก็มีการออกเป็นแถลงการผ่านสถานีโทรทัศน์ของทางการอิหร่านนะครับบอกแบบนี้ว่าอิหร่านจะไม่มีวันยอมแพ้จะมีการต่อสู้ต่อไปนี่คือหน้าฉากผู้นำอิหร่านบอกจะไม่มีวันยอมแพ้แต่หลังฉากมีรายงานล่าสุดว่าทางด้านรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านเตรียมที่จะคุยกับหลายประเทศยุโรปเรื่องของการเจรจานิวเคลียร์นะครับโดยที่ยุโรปเองก็มีการประสานงานกับทางสหรัฐอยู่ด้วย มาดูแถลงการของอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอีกันก่อนนะครับเขาบอกแบบนี้ครับ บอกว่าจงทำให้ชาวอเมริกันรู้ไว้ว่าชาติอิหร่านไม่ใช่ชาติที่จะยอมจำนน การแทรกแซงทางทหารใดๆจะนำไปสู่ความเสียหายที่ไม่อาจเยียวยาได้ ผู้ที่มีปัญญาและรู้จักอิหร่านดี ทั้งประชาชนประวัติศาสตร์ของอิหร่านก็ตามย่อมไม่มีทางพูดกับประเทศนี้ได้ด้วยภาษาของการข่มขู่เพราะฉะนั้นผู้นำอิหร่านพูดชัดเจนแจ่มแจ้งผ่านแถลงการนี้บอกว่าอิหร่านจะไม่ยอมจำนนนี่นะครับท่านผู้ชมครับในขณะที่หลังฉากอย่างที่ผมบอกไปมีรายงานล่าสุดว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านนะครับ ได้มีการติดต่อครับกับทางด้านของหลายประเทศใน อี ยู ไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีฝรั่งเศสนะครับรวมไปถึงสหภาพ สหราชอาณาจักรนะครับประเทศอังกฤษด้วย จะพูดคุยครับเรื่องของการเจรจานิวเคลียร์กันวันศุกร์นี้ก็คือวันพรุ่งนี้ที่นครเจนีวาของสวิตเซอร์แลนด์ท่านผู้ชมครับโดยที่ยุโรปเองก็ไม่ได้ดำเนินแผนนี้ตามลำพังมีการติดต่อกับสหรัฐแต่สหรัฐอาจจะไม่ได้มาคุยโดยตรงนะครับโดยที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของเยอรมนีฝรั่งเศสกับอังกฤษเป็นหลักแล้วก็มาคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านเสร็จแล้วก็อาจจะมีการเจรจาต่อนะครับในทางด้านของระดับผู้เชี่ยวชาญต่อไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณบวกสัญญาณหนึ่งที่ออกมาล่าสุดว่าอาจจะมีช่องทางอยู่ไม่รู้ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามแต่ว่า ยังพอมีประตูอยู่เรื่องของการใช้การทูตแล้วก็การเจรจาท่านผู้ชมครับในขณะที่ ล่าสุดก็มีรายงานอีกจากสำนักข่าวนิวยอร์กไทมส์นะครับบอกว่าอิหร่านเองยอมที่จะตกลงเจรจาพูดคุยกับสหรัฐไม่แน่ใจว่าจะคุยในระดับไหนเพราะก่อนหน้านี้ทรัมป์เองบอกว่าอาจจะมีการส่งผู้แทนทางการทูตประจำตะวันออกกลางนะฮะอย่างนายสตีฟวิตคอฟเนี่ยนะครับหรือไม่ก็รองประธานาธิบดีเจดีแวนส์ไปคุยกับทางผู้แทนของรัฐบาลอิหร่านซึ่งล่าสุดอิหร่านเนี่ยอันนี้ตามอ้างอิงของนิวยอร์กไทมส์นะครับบอกว่าอิหร่านตกลงแล้วที่จะเจรจากับสหรัฐด้วยไม่รู้ว่าวงเดียวกันหรือจะแยกวงกันไหม ระหว่างอิหร่านกับยุโรปแล้วก็อิหร่านกับสหรัฐนะครับเพราะว่าอะไรจนถึงตอนนี้วันพรุ่งนี้จะครบหนึ่งสัปดาห์การโจมตีของอิสราเอลต่ออิหร่านยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับล่าสุดทางด้านรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลอ้างว่าสามารถทำลายสำนักงานตำรวจในกรุงเตหะรานได้สำเร็จแล้วนะครับนอกจากนี้ตลอดทั้งวันพุธที่ผ่านมามีการโจมตีเป้าหมายทางทหารของอิหร่านประมาณ สี่สิบ แห่งเล็งไปที่ คลังเก็บขีปนาวุธนะครับแล้วก็ฐานทัพนะครับแล้วก็มีการโจมตีนะฮะทางด้านของโรงงานผลิตเครื่องหมุนเหวี่ยงโรงงานผลิตอาวุธหลายแห่งแล้วก็เครื่องยิงขีปนาวุธ อีแมท ที่มีการเตรียมเอาไว้สำหรับโจมตีอิสราเอลด้วยนะครับแล้วก็สามารถทำลายเฮลิคอปเตอร์ของอิหร่านห้าลำที่ฐานทัพอากาศในเมืองเคอร์มันชาเมื่อช่วงเช้าวานนี้แล้วก็อีกสามลำอีกหนึ่งจุดได้ด้วยนอกจากนี้นะครับยังมีเป้าหมายที่เป็นโรงเรียนทหารนะครับแล้วก็อาคารสภากาชาดของอิหร่านในกรุงเตหะรานแล้วก็ยังมีศูนย์วิจัยเตหะรานสถานที่ผลิตและก็ทดสอบโรเตอร์เหวี่ยงขั้นสูงด้วยเรียกได้ว่าโอ้โหตอนนี้หลายสิบจุดเลยที่ยังคงถูกโจมตีจากอิสราเอลนะครับนอกจากนั้นในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์ในด้านอินเทอร์เน็ตปรากฏว่าอิหร่านล่าสุดเกือบทั้งประเทศเข้าเน็ตไม่ได้ฮะตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะมีการโจมตีไซเบอร์ยังไงไหมเพราะก่อนหน้านี้มีการไปแฮ็กระบบของธนาคารนะครับกลายเป็นว่าล่าสุดทางด้านของ รัฐบาลอิหร่านเนี่ยนะฮะบอกนะครับว่ารัฐบาลได้มีการจำกัดการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตชั่วคราวเพื่อป้องกันภัยคุกคามจากศัตรูแล้วก็กล่าวหาอิสราเอลว่ากำลังใช้เครือข่ายสื่อสารของประเทศตัวเองเพื่อเป้าหมายทางทหารแล้วก็นอกจากธนาคารแล้วปรากฏว่ามีทางด้านเว็บไซต์นะครับแอปในการแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซีเนี่ยของอิหร่านถูกโจมตีทางไซเบอร์แล้วเห็นว่าเอาเงินออกไปได้ประมาณ เก้าสิบ ล้านดอลลาร์แล้วก็มีกลุ่มนะฮะที่ชื่อว่าแฮกเกอร์นกกระจอกนักล่าออกมาอ้างว่าอยู่เบื้องหลังการโจมตีไซเบอร์ครั้งนี้นะครับ